สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมตั้มมิตซูป้ายแดงนะครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาชมมิตซูป้ายแดงนะครับคันที่จอดอยู่ข้างหลังของผมนี้นะครับนั่นก็คือรถ Mitsubishi Pajero Sport รุ่น Elite Edition นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดในลายผลิตของ Pajero Sport นะครับราคาค่าตัวของเขานะครับ 1,664,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปชมว่าคันนี้เตรียมส่งมอบให้คุณลูกค้านะครับว่ามีการตกแต่งสวยงามมากน้อยเพียงใดนะครับพาทุกท่านมาชมได้เลยครับผมนะฮะ เริ่มจากด้านหน้านะครับตัวอักษร Pajero Sport นะครับติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยนะครับกระจังหน้าสีดำนะครับตัวนี้เป็นเรดาร์เตือนการชนต่างๆนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ครบนะครับพร้อมกล้องมองภาพรอบคันนะครับมุมมองใหม่นะครับสวยงามแล้วก็ชัดเจนครับผมนะ มีการติดตั้งเพิ่มก็คือ Dynamic C ตรงนี้นะครับผมคิ้วตัว C ตัวนี้นะครับทำการ wrap สีดำนะครับผม และที่ขาดไม่ได้เลยชุดเป็นชุดแต่ง Sport Rider M นะครับสีดำล้วนนะครับไม่มีขีดแดงนะครับ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถมากขึ้นเลยครับด้านหน้าเนี่ยบอกเลยว่าถ้าท่านผู้ชมได้เห็นแล้วเนี่ยตัวจริงเลยเนี่ยบอกเลยว่าสวยงามดุดันดูเข้มดูสปอร์ตมากเลยครับ ถัดมาด้านข้างครับ ตัวนี้เลยครับเป็นซุ้มล้อขนาด3นิ้วนะครับตรงรุ่นนะครับผมติดตั้งดูสวยงามลงตัวนะครับ เก็บงานได้อย่างดีเลยนะครับนะฮะมีการครอบกระจกมองข้างตรงนี้นะครับให้ดูเป็นสีดำนะครับผม ได้เข้ากับธีมรถนะครับ ถัดมามือเปิดประตูก็เป็นสีดำเช่นกันพร้อมด้วยเบ้ารองมือเปิดเป็นสีดำนะครับ ตามผมมาเลยครับ มาดูด้านหลังนะครับด้านหลังเริ่มจากตรงนี้เลยครับด้านบนเลยคาดเอวเป็นสีดำเงานะครับตัวนี้เป็นการหุ้มรับสติกเกอร์นะครับ ก็ดูดีมีมิติครับทำให้ดูตัวรถดูเข้มดูดุดันมากขึ้นและสุดท้ายด้านล่างนะครับ ชายกันชนด้านหลังนะครับผมตัวนี้เป็นชุด Sport Rider M เช่นกันนะครับผมตรงรุ่นนะครับผมหน้าหลังโทนสีดำนะครับไม่มีขีดแดงนะครับตัวนี้เป็นทรงท่อคู่นะครับ ก็ดูดีมีมิติดูลงตัวเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับผมตามผมมาได้เลยครับ ภายในห้องโดยสารเนี่ยมาเปิดไปนะครับนี่เลยครับผม พรมเข้ารูป 6D นะครับ รุ่นพรีเมียมนะครับผม สีตัวนี้จะเป็นสีกาแฟเข้มนะครับ สีน้ำตาลเข้มทำให้ดูหรูหราภายในก็ดูหรูหราเข้ากับสีเบาะนะครับ สีเบาะของเขาเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ เป็นเบาะสะท้อนความร้อนโคเล่โมดูเล่นะครับ เป็นสีน้ำตาลตัดด้วย สี กาแฟเข้มนะครับ ก็ดูดีมีมิติเลยครับผมดูหรูหราไปในตัวเลยครับนะฮะ สุดท้ายรถที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับเงาแวบขนาดนี้เราจบด้วยการบริการเคลือบแก้วให้กับคุณลูกค้าฟรีเช่นกันนะครับผมทำให้ตัวรถเนี่ยดูเงางามมีมิติและรักษาสีรถไปได้อย่างยาวนานเช่นกันนะครับ ตัวนี้เราเคลือบแก้วรุ่นนาโนนะครับ 10H นะครับผมให้คุณลูกค้าตัวนี้เป็นบริการฟรีจากเราเลยนะครับผมทำให้รถสีดำของคุณลูกค้าเนี่ยดูเงางามมีมิติ และรักษาสภาพรถสีรถเนี่ยไปได้อย่างยาวนานเช่นกันนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชม ที่จบลงไปนะครับ รถยนต์ Mitsubishi Pajero Sport รุ่น Elite Edition นะครับขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับสีดำคันนี้นะครับ บอกเลยว่ามีการตกแต่งให้ดูดุดันสวยงามมากเลยครับผมถ้าท่านผู้ชมสนใจอยู่นะครับ ลองติดต่อสอบถามให้กับมาทางผมได้เลยนะครับ เซลตั้มนะครับอยู่ที่ mitsubishi กวงไถ่สาขาบางนานะครับผมหรือทักมาที่เพจมิตซูป้ายแดงโปรแรงถึงใจนะครับ มีบริการให้กับคุณลูกค้าไม่ว่าคุณลูกค้าอยู่จังหวัดไหนนะครับ อยู่ที่ไหนก็ลองทักมาได้นะครับ มีบริการส่งรถถึงที่ถึงหน้าบ้านเลย โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ชอบรถคันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ